สวัสดีครับคลิปนี้จะเป็น EP สิบ นะครับ เราคราวที่แล้วเราเรียนคำสั่ง ขอพาขึ้นขอพาลงไปแล้วครับ แล้วก็คำสั่ง increase ค่านะครับ increase ค่าแล้วก็ decrease ค่าไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนคำสั่ง counter นะครับ counter up นับขึ้น counter down นับลงนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา เปิดโปรแกรม PLC ขึ้นมา อ่า ก็ new project นะครับ ใช้ PLC ตัวนี้นะครับ เป็น EP สิบ นะครับ ขีดหนึ่งแล้วกัน โอเคไป เดี๋ยวผมก็มาคลิกขวา new program เขียนโปรแกรมง่ายๆก่อนนะครับตรงนี้ อ่า ผมจะเขียน อ่า เอาเป็นเซนเซอร์นะครับ เคาน์เตอร์ สมมติว่า อ่า ถ้าให้ง่ายมองภาพง่ายๆ easy pass ทางด่วนนะครับ easy pass ทางด่วนก็คือเจอรถวิ่งเข้ามามาเจอเซนเซอร์นะครับนะอ่าโอเคเจอเซนเซอร์ผมให้เป็นเซนเซอร์ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ <coughs> เซนเซอร์หนึ่งนะครับ มาเจอเซนเซอร์แล้วก็จะให้มันนับมานับรถมา ใช้ instruction ตรงนี้นะครับ เอฟ สิบ ตรงนี้นะครับ instruction ซี ที นับขึ้นนะครับ CTU นะครับ counter up นะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ ซี ศูนย์ ครับ counter มีประมาณ ห้าร้อยสิบสอง ตัวนะครับ ซี ศูนย์ ถึง ซี ห้าหนึ่งหนึ่ง นับกี่ครั้งนับห้าครั้ง อ้าวแต่มันผิดนะครับ <coughs> ต้องเป็น <coughs> ซี ที ยู นะครับ counter up เมื่อกี้พิมพ์พิมพ์ D นะครับ พิมพ์ผิด ซี ศูนย์ นะครับ เราก็นับห้าครั้งนะครับตัวนี้ โอเคไปนะครับ เป็น ซี ที ยู นะครับ counter up นะครับ ใส่คอมเมนต์ให้มัน แล้วก็ reset ผมจะเอาเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วกัน เป็นปุ่มสมมติเป็นปุ่ม reset พี บี พี บี หนึ่ง เป็นปุ่ม reset push button ไปที่หนึ่งนะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้ counter เรานะครับ ซี ศูนย์ นะครับ อ่า เรานับ ถ้ามันครบห้าครั้ง เราจะให้พัดลมทำงาน เราก็เอา ซี ศูนย์ มานะครับ เอา contact ของมันมานะครับ ถ้ามันครบห้าครั้ง contact มันจะทำงานนะครับ เราออกคอยนะพัดลมนะครับ ออก Y Y หนึ่งศูนย์ แล้วกัน ตั้งชื่อไปเป็นแฟนหนึ่ง <coughs> แล้วก็มาที่ tool แล้ว compile แล้วผมก็จะมาที่ online connect option นะครับ ผมจะเลือกเป็น simulator นะครับตัวนี้ โอเคไป ก็ออนไลน์แล้วก็ <coughs> ลิงก์ดาวน์โหลดมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ จะดาวน์โหลดไป อ่ะมันรันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาที่จอนะครับ จอทัชสกรีน ผมมา new project นะครับ EP สิบ เราก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ อี พี สอง เจ็ดนิ้ว โอเคไปนะครับ อ่าคราวนี้นะครับผมก็จะมา เอ่อสร้าง ไอ โอ device ให้มันนะครับ ตัวนี้นะครับ บอกมันว่าเป็น link PLC อะไรนะครับ มันเหมือนเดิม step เดิมนะครับสาม step ครับ สร้าง ไอ โอ device สร้าง tag เอ่อแล้วก็เขียนกราฟิกนะครับ add เข้าไป ไอ โอ device ผมตั้งเป็น Siemens link กับ PLC Siemens ครับ ตอนนี้ก็รุ่นนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเลือกเพราะมันลิงก์ได้หลายยี่ห้อนะครับ แต่เราใช้ Siemens เก็บไป อ่าแล้วมาใส่ ไอ พี ให้มันนะครับ หนึ่งสองเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่ง Enter ไปครับ แล้วก็เลือกโปรโตคอล ยู ดี พี นะครับนี่แล้วก็โอเคไป step สองนะครับ step หนึ่งสร้าง ไอ โอ device เสร็จ step สองสร้าง tag ครับกำหนด tag tag ที่เราจะสร้างมีกี่ tag มีหนึ่งนะครับเซนเซอร์หนึ่งสองอ่าสองคือ พี บี หนึ่งนะครับ แล้วก็สามคือแฟนหนึ่งนะครับเคาน์เตอร์ตัวนี้เรายังไม่ได้สร้างนะครับถ้าหรือจะสร้างก็ได้เราเอาค่าที่รับขึ้นไปโชว์ก็ได้นะครับ มันก็จะเป็น C ที่เราเรียนมานะครับ เหมือน timer นะครับเคาน์เตอร์ก็จะเป็น C C ศูนย์ก็คือค่าที่เขาค่าที่นับนะครับ C S ศูนย์ก็คือค่าที่ตั้งนะครับ ก็เอาเป็นขึ้นไปโชว์ก็ได้ ก็จะเป็นหนึ่ง tag สอง tag สาม tag สี่ tag นะครับ มันมี ซี ซี กับ ซี เอส นะครับ แล้วก็ห้า tag นะครับ เอาไปเอาไปทำนะครับเอ่อเดี๋ยวนะครับ อ่า คราวนี้เรามา add tag อ่า ผมเอาเซนเซอร์หนึ่งเซนเซอร์หนึ่งนะครับ มาเป็นเซนเซอร์เป็น boolean นะครับ เป็น on off นะครับ เป็นศูนย์หนึ่งแล้วก็เลือก ไอ โอ device ที่เราสร้างไว้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเป็น x ศูนย์นะครับ โอเค อ่า จริง ๆ จอทัชสกรีนตัวนี้เราไม่ได้ลิงก์กับ PLC จริงนะครับ มันสามารถที่จะไป force x ได้นะครับ ไป force x ได้ x จริงๆเนี่ยต้องมาจาก PLC นะครับ มาจาก input PLC จริงนะครับ ต้องต่อ PLC เราจะมาใส่ที่จอทัชสกรีนนี้ไม่ได้นะแต่ตอนนี้เรา simulate ให้ดูคือให้มันเราไม่ได้ใช้มัน มันก็จะมองเป็น internal memory นะครับ x มันก็สามารถใช้ได้นะครับ โอเค ต่อไป อ่า พี บี หนึ่ง พี บี หนึ่งเราก็จะเป็น เอ่อ เป็น x หนึ่งนะครับ x หนึ่งนะครับ แล้วก็โอเคไป ต่อไปนะครับ แฟนนะครับ ต่อไปก็เป็นแฟนหนึ่ง แฟนหนึ่งก็จะเป็น y อ่าคลิกไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น y y หนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็โอเคไป อ่า ตัวต่อไปก็จะเอาค่าอ่าของเคาน์เตอร์ขึ้นมาโชว์นะครับเนี่ย ซี ซี ศูนย์ กับ ซี เอส ศูนย์ นะครับนะสองอันนะครับ เราก็ add เข้าไป ตัวนี้เป็นตัวเลขนะครับ ตั้งไปเลย ซี ซี ศูนย์ นะครับ ตัวนี้ต้องเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขก็ต้องเป็นใช้ integer ด้วยกันนะครับ แล้วก็เลือก Simon นะครับ ก็เป็นกำหนดเป็น ซี ซี ศูนย์ นะครับอ่าอ่าอีกอันหนึ่งก็เหมือนกัน ซี เอส ก็เป็นตัวเลขเหมือนกันนะครับ โชว์เป็นตัวเลข ซี เอส ศูนย์ นะครับ Simon นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น ซี เอส ซี เอส ศูนย์ นะครับเราก็โอเคไป ซี เอส คือค่าที่ตั้งนะครับ ซี ซี ก็คือค่าที่เขานะครับ S ก็คือ set C คือเขานะครับ ได้ครบแล้วนะครับ แท็กต่อไป <coughs> วาดรูปครับ เอาเซนเซอร์มา เซนเซอร์ผมก็ลองจำลองให้เป็นปุ่มแล้วกันนะครับเหมือนกดเรากดแทนแทนโดนแทนรถวิ่งมาชนเจอเซนเซอร์นะครับ เรากดเอานะครับอ่าผมก็เป็นเซนเซอร์หนึ่งนะครับ <coughs> อันนี้จำลองเป็นเหมือนเป็นเซนเซอร์นะครับรถวิ่งมา มาโดนเซนเซอร์นะแต่เราจะกดเอา แล้วก็ พี บี หนึ่งนะครับ Copy ได้ Ctrl C Ctrl V นะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี บี หนึ่ง เปลี่ยนชื่อได้ พี บี หนึ่ง นะครับครับ พี บี หนึ่งคือปุ่ม reset นะครับ ถ้าดูจาก ladder เรา พี บี หนึ่ง ปุ่ม reset นะครับขา reset ต่อไปแฟนหนึ่งนะครับ แฟนหนึ่งผมก็จะไปเอานี่แอนิเมชันมานะครับ symbol library นะครับ animation นะครับเอาเป็นนี่แล้วกัน อ่า animation นะครับ แล้วก็ไอตัว ซี เอส หนึ่ง ค่าที่ตั้งนะครับ ผมก็เอามาโชว์นะครับตัวนี้นะครับ numeric display นะครับ ตั้งค่าที่ตั้งนะครับ <coughs> ใส่ชื่อให้มัน ซี เอส ศูนย์ ผมคลิกเมาส์นะครับ control ค้างไว้ แล้วก็คลิกเมาส์อีกทีหนึ่งครับ กด Ctrl C Ctrl V วางนะครับ Copy มานะครับเรียกว่าแก้เป็น ซี ซี ศูนย์ ค่าที่นับนะครับ อ่าสองอันนี้ <coughs> ต่อไปเสร็จแล้วกราฟิกเสร็จแล้วใส่แท็กครับมาเซนเซอร์หนึ่งลากมาวาง พี บี หนึ่งลากมาวางอ่าแฟนหนึ่งลากไปวางไม่ได้นะครับ แฟนหนึ่งเราต้องไปคลิกที่ตัวมันครับเป็น symbol นะครับ เอาวางที่นี่นะครับ enable playback นะครับตัวนี้ลากวางที่นี่ ต่อไป ซี เอส ศูนย์ครับตัวนี้ นะครับ เข้ามาแล้วครับ ซี เอส ศูนย์ ต่อไป ซี ซี ศูนย์ ตรงนี้เข้ามาแล้ว ซี ซี ศูนย์ อ่ะ save นะครับ EP สิบ save ไป แล้วก็ tool แล้วก็ launch online simulator นะครับ ผม drop ลงมาให้เห็นจอ PLC นะครับ เห็น ladder นะครับ อืม ผมจะลองอ่าสมมติรถวิ่งมาครับทางทางด่วน Easy Pass รถวิ่งมามาเจอเซ็นเซอร์นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ อ่า นับหนึ่งเห็นไหมครับ พอเจอเซ็นเซอร์นับหนึ่ง อีกคันมาเจอนับสอง นับสาม นับสี่ นับห้า พอครบห้าครั้งนะครับ เคาน์เตอร์ศูนย์มันจะทำงานนะครับ ตั้งไว้ห้าครั้ง พอครบห้าครั้ง C contact นะครับ จาก เอ็น โอ นะครับ normally open ก็จะเป็น normally close นะมันจะปิดเข้านะครับ ไฟก็วิ่งมาทางนี้ทำให้พัดลมทำงานนะครับทำให้ตัวนี้ทำงานนะครับสมมตินับหกนับเจ็ดก็ไม่มีผลนะครับ มันทำงานนะครับ ถ้ามันทำงานแล้วจะทำงานต่อไป จนกว่าจะกด reset นะครับมาผมจะกด เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ กด reset นะครับ พอ reset ค่าเป็นศูนย์เนี่ยมันก็ contact มันก็จะไม่ทำงานนะครับ มันจะทำใหม่ก็ต่อเมื่อว่าค่ามันเท่ากันนะครับอ่านับใหม่นะครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าเห็นไหมครับทำงาน อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งอ่า counter up นะครับ นับขึ้นนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ counter down นะครับอ่าเรามาลองคำสั่ง counter down นะครับ ผม disconnect ก่อนนะครับ มาที่ออนไลน์ disconnect อ่าผม copy ได้เลยครับ เอาเมาส์คลิกตรงนี้นะครับอ่าเมาส์คลิกนะกด control นะครับ control อ่าเดี๋ยวนะครับอ่าเมาส์คลิก control เอาเมาส์คลิกนะเมาส์คลิกตรงนี้นะครับกดกด shift ค้างไว้แล้วกดลูกศรลงนะครับอ่า copy control C นะครับอ่าแล้วก็ control V ตรงนี้นะครับอ่าเซนเซอร์หนึ่งผมจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยน counter up เป็น counter down นะครับ C C D
It's seven forty-five p m. No tasks for today. It's time to start your workday.
นี่ก็จะ เป็น
Have a great day.
อันนี้จะเป็น C หนึ่งนะครับ C หนึ่งนะครับ ห้ามห้ามห้ามซ้ำกันนะครับ C ศูนย์เราใช้ไปแล้ว ต่อไปเราก็จะใช้ C หนึ่งนะครับ C T D นะครับ counter down ใช้ X ศูนย์ X หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น C หนึ่ง C หนึ่งนะครับไม่ counter down นะครับ นี้คอยนะครับ ห้ามซ้ำกันนะครับ Y หนึ่งศูนย์เราใช้ไปแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็น Y หนึ่งหนึ่งนะครับ Y หนึ่งหนึ่งเป็นแฟนสองอ่ามาที่ tool แล้ว compile นะครับอ่าเราไปสร้าง tag กี่ tag ครับ ไปสร้าง tag อันนี้เราสร้างไปแล้ว อันนี้สร้างไปแล้วอ่าแฟนสองเราสร้างแฟนสองอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือจะเอาค่าเขากับค่าเซตไปด้วยก็ได้นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสาม tag นะครับ ไปสร้างที่ฝั่งจอ touch screen อ่าสร้างไปสาม tag แล้วกัน ผมก็สร้าง tag สาม tag เป็น C C หนึ่งนะครับ C C หนึ่งเป็นตัวเลขนะครับ เป็นตัวเลขก็เป็นใช้เป็น integer แล้วกันนะครับไซมอนนะครับ ก็เป็น C C หนึ่งนะครับ C C หนึ่ง แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น C S หนึ่งนะครับ counter set นะครับ ของตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น integer นะครับ แล้วก็เป็นไซมอน แล้วก็จะเป็น C S หนึ่งนะครับ นี่นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นแฟนสองนะครับ แฟนสองพัดลมตัวที่สอง แฟนสอง แฟนสองนี่เป็น boolean นะครับ เป็นศูนย์หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไซมอนนะครับ แล้วก็เป็น Y สิบเอ็ดนะครับ Y สิบเอ็ด อ่า ครบยังครับดูนะครับ ก็คือ C C หนึ่ง C S หนึ่ง แล้วก็แฟนสองครับค่าค่าเขากับค่าเซตตัวนี้นะครับ C C หนึ่ง C S หนึ่ง แล้วก็แฟนสอง สามค่า อ่า ครบเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราทำกราฟิกนะครับ ผม move เอาเมาส์ลากย้ายมาฝั่งนี้หน่อยนะครับ แล้วผมก็จะ copy ชุดนี้มานะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับมาตรงนี้ผมจะให้เป็นของชุดที่หนึ่งนะครับ แต่ input ยังใช้อันเดียวกันนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็น C S หนึ่งนะครับ C C หนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็ลากแท็กมาใส่นะครับ C อ่า C S หนึ่งนะครับตัวนี้ ต่อไปตัวนี้ C C หนึ่งลากแท็กมาใส่ ส่วนตัวนี้แฟนหนึ่งเราก็เปลี่ยนเป็นแฟนสองอ่าสมมุตินะครับเป็นแฟนสองแล้วก็ save นะครับ แล้วก็ tool นะครับ แล้วก็ Launch Online Simulator อ่าคราวนี้เรามาดูพร้อมกับ ladder นะครับ อ่า นะครับ ตอนนี้เราเห็นไหมครับ ตอนนี้มันนับห้าอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ ladder ผมยังไม่ได้โหลด เดี๋ยวผมต้องดาวน์โหลดกันครับมาที่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดมอนิเตอร์ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราลืมดาวน์โหลด ดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าไม่ดาวน์โหลดมันไม่ทำงานนะครับ ต้องดาวน์โหลดอ่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูนะครับ เรามาดูสังเกตว่าค่านี้ผมขอ reset ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเป็น counter down ต้อง reset ให้มันเป็นห้าก่อนนะครับ ตอนนี้มันจะนับลงนะครับ อ่า reset นะครับ reset ทั้งสองตัวพร้อมกันนะครับ อันนี้ผมเริ่มเจอเซนเซอร์นะครับ อันนี้นับขึ้นนะครับ นับขึ้นนับหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนับนับลงก็จะถอยลงมาเป็นเหลือสี่ อันนี้เป็นสองเหลือสาม อันนี้เป็นสามเหลือสองตัวนี้ อันนี้เป็นสี่ตัวนี้เหลือหนึ่งนะครับ อ่าทำงานพร้อมกันนะครับ ตัวนี้ครบห้าก็ทำนะครับ ตัวนี้เหลือศูนย์ก็ทำนะครับ เพราะตัวนี้นับลงครับ จากห้าลงมาเหลือศูนย์ตัวนี้ก็ทำนะครับ ก็จะทำไปเรื่อยนะครับ ตัวนี้ตัวนี้นับหกตัวนี้ก็จะติดลบไปนะครับ ตัวนี้จริงๆมันมันค่าไม่ติดลบมันอยู่แค่นี้นะครับ ถ้าผมกด reset เมื่อไหร่มันก็จะดับนะครับ ตัวนี้นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นคำสั่ง counter นะครับ นับขึ้น counter up นับลง counter down นะครับเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ตอนนี้เราเรียนคำสั่งมาใกล้จะครบแล้วนะครับ ก็จะเหลือคำสั่งต่อไปก็จะเป็นคำสั่ง compare นะครับ compare ค่า move ค่านะครับคำสั่ง move คำสั่ง compare นะครับ แล้วก็คำสั่ง toggle นะครับ ประมาณนี้เราก็จะไปฝึกเขียนโปรแกรมกันแล้วครับ จะฝึกเขียนโปรแกรมจากชุดของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเซตก่อน EP สิบนะครับเดี๋ยวเราเรียนครบทุกคำสั่งนะครับ เราก็จะมาฝึกเขียนโปรแกรมกันนะครับ ฝึกเขียนโปรแกรมกันจากชุดจำลองของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับตัวนี้อ่าผมยังไม่ลงนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อน <coughs> เดี๋ยวผมเอาให้ดูในคลิปต่อไปแล้วกันครับ คลิปนี้ผมยังไม่ลงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูในคลิปต่อไปมันน่าจะอยู่ตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวขอดูเวอร์ชันสี่ก่อนว่ามีไหม Canvas เวลาใช้นะครับ เอาให้ตรงเวอร์ชันนะครับ จอเวอร์ชันห้าก็ต้องใช้เวอร์ชันห้า จอเวอร์ชันสี่ก็ต้องให้ใช้เวอร์ชันสี่นะครับ <coughs> โทษที อ่า ตัวนี้ชุดนี้ครับของกรมพัฒน์เดี๋ยวเราจะมา <coughs> ฝึกเขียนโปรแกรมกันนะครับ ฝึกเขียนโปรแกรมจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนคำสั่งให้หมดก่อนนะครับ เรามาฝึกเขียนโปรแกรมนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ